เก็บไข่เป็ดด้วยกันค่ะ เป็นเป็ดไม่ใช่เป็ดเทศนะ เป็ดเทศเอาเป็นพันธุ์เป็นเบบีเนาะ แต่เป็นเออ เป็ดที่เราจะเก็บนี่เป็นเป็ด เป็นเป็ดพันธุ์อะไร ยังไม่รู้เลย แต่มันมาอยู่กับแม่แอ้วนะ เขา คงจะเห็นว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์เนาะ เขาก็เลยบินมาอยู่ด้วย แล้วเขาก็ไม่ไปไหนเลย ไปกันดีกว่าเนาะ นี่ เรามาถึงแล้วนะ นี่ไง ไข่จะเล็กมากเพราะว่าเขาตัวเล็กนะ เขาก็จะฝากไข่ไว้ที่รังของเป็ด ตัวอื่นๆเนาะ แม่แอลเช็คก่อน โอ้อันนี้เขาเลี้ยงไว้ดีแล้วนะ อืมรู้สึก จะเลี้ยงไว้ดีแล้ว เออไม่มีเป็ดไม่มีไข่เล็กนะ มีต่างไซส์นิดหน่อยแต่ว่ามันไม่มีไข่เล็ก เออโอเค เขาก็จะเป็นประมาณว่าซ่อนไว้นิดหน่อยเนาะเรามาเปิดของเขาไง อืม นี่ไงทุกคน นี่ไง แมวเคยทำคลิปไปแล้วเนาะ เออไอที่ดำๆมันเสียแล้วนะทุกคน ไข่ดำๆนั่นน่ะ ไข่ดำเราก็ไม่เอาเราก็ไปทิ้งเนาะ แม่ต้องระวังระมัดระวังนิดนึงเพราะว่า เคยมีประสบการณ์ในการแบบไข่ไข่เน่าแตกใส่ใส่หน้าแล้วนะ แตกใส่หน้าแล้วทีนี้ ก็มีชิ้นหนึ่งมาที่ตาใช่ไหม อ่าชิ้นหนึ่งกระเด็นมาที่ลูกตา ดีที่หลับตาทันเนาะ มันเป็นอะไรที่ตกกระจายกันเนาะก็ตาก็จะหลับทัน หลับทันแต่ว่ามันก็ยังมีบางส่วนเข้าไปในลูกตาเนาะ คือพอพอมันเด่นปุ๊บมันกระเด็นปุ๊บเราก็หลับแล้วเราก็เลย ปิดไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งลืมตาอ่าเสร็จแล้วเราก็ไปล้าง ล้างน้ำแต่ว่าก็ยังเคืองๆเนาะ อันนี้เล่าประสบการณ์ไข่เน่ากระเด็นใส่ลูกตาเนาะ ก็เลยต้องระวังเนาะก็เลยต้องใส่ ใส่หมวกอย่างที่เห็นเนาะทุกคน กันกัน กันพลาดอีกเนาะเผื่อมันมีแบบแตกมาโดนหน้าเราอีกเนาะ เราก็เลยต้องระวังนิดหน่อยเนาะ มาดูอันนี้ อันนี้ยังเนาะยังไม่เน่า เราก็เก็บใส่ถุงเลย อันนี้มันเป็นอันใหญ่ๆนี่มันจะเป็นของเป็ดเทศเนาะ เป็ดเทศเป็ดบาบารี่กันเนาะ เออพอดีแม่เป็ดตัวนี้ออกไปเนาะ อ่า อันนี้ก็ใช่นะ เอามาเลือกกันดู นี่ นี่ก็ใช่ขนาดเล็กนี่เป็นของ บ้านอีสานเรียกเป็ดแกบเป็ดแกบแม่นบ่พี่น้อง อันนี้ใช่ไหมนี่ มันไม่เป็นทรงทรงรีรี มันเป็นทรงยะทรงโกนี่ นี่อันนี้จะดูออกเลยใช่เลย มันเป็นทรงเอ่อเขาเรียกอะไรทรงยาว มันไม่เออเห็นไหม เทียบกันดู อ้าวคนละแบบกันเลย แมนบ่ละบานนี่ เพราะว่าแม่ไม่อยากเอาผิดเนาะ ถ้าหยิบผิดไปมันก็เป็นตัวเป็ดไง นี่ไง นี่แหละอันนี้น่าจะใช่ นี่ทรงนี้ อ่ะ อ่ะอันนี้น่าจะเป็นของเป็ดเป็ดเอ่อเป็ดเทศแต่ตัวเล็กเนาะ แม่จะไม่หยิบเนาะ อืม อืมโอเคโอเค โอเคมานั่งต่อเลยจ้ะ แม่เป็ด ทีนี้แม่ก็จะมา จัดการกับอันนี้เนาะแม่ต้องระวัง น่ากลัวอยู่นะ ถ้ามันแตกโป้แม่ก็จะ เหม็นไปทั้งหมด อืม อืม มันก็เสี่ยงอยู่นะทุกคน ยังกับไป เออเขาเรียก เอออะไรนะไปสนามรบอะ เนาะ ไปสนามรบ อันนี้ ต้องวางเบามือมากๆเลย เพราะว่ามีโอกาสแตกได้สูงมาก